SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์
ชื่อตัวแปรที่ดีนะครับ ส่งผลให้ Software Design ดีตามไปด้วย เป็นไปได้อย่างไรวันนี้มาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ SE Corner episode หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ กับผมชัยยงรักขิดเวสกุลครับ episode นี้เสียงอูอี้นิดนึงนะครับ พอดีเป็นหวัดแล้วเหมือนมันมันไม่หายนะครับ มันเลยคัดจมูกนิดนึง ใน episode นี้นะครับ กลับมาที่ chapter สิบสี่ ของหนังสือ A Philosophy of Software Design นะครับ เป็นเรื่อง Choosing Names ซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งชื่อ variable โดยเฉพาะเลยนะครับ ผู้เขียนบอกว่าการตั้งชื่อที่ดีก็เป็นวิธีการทำ documentation ของโค้ดที่ดีแบบหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเขียน document เลยด้วยซ้ำ มันทำให้โค้ดเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ลดความสับสนของผู้ที่อ่าน แล้วก็ทำให้เจอปัญหาได้ง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าตรงกันข้ามนะครับ เราเลือกชื่อตัวแปรที่ไม่ดี มันก็จะทำให้เกิดความสับสน มีความซับซ้อนของโค้ดมากขึ้น อาจจะทำให้เกิดบั๊กได้ โอ้ มันไปได้ขนาดนั้นได้ยังไงนะครับ มาดูกัน ผู้เขียนบอกว่าเขามีตัวอย่างหนึ่งของการตั้งชื่อที่ไม่ดี แล้วทำให้เกิดบั๊ก ซึ่งเป็นบั๊กที่หาได้ยากมาก ผู้เขียนนะครับ Professor John Ousterhout เนี่ยบอกว่าประมาณช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็นานมาแล้วนะครับ เขาเนี่ยมีนักศึกษานะปริญญา น่าจะเป็นปริญญาตรี เอ่อ ปริญญาโทหรือปริญญาเอกนะครับ เขียนระบบ distributed system นะ เป็นระบบปฏิบัติการแบบกระจายศูนย์ ชื่อ Sprite นะ แล้วก็เขาบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันมีบั๊กแปลกๆ ก็คือว่ามันมีไฟล์บางไฟล์ที่อยู่ๆบางทีก็ข้อมูลหายไป แล้วก็ Data Block พวกนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเป็นศูนย์ไปหมดเลยนะครับ แม้ว่าไฟล์นั้นมันจะไม่ได้ถูกแก้ไขโดยใครเลยก็ตาม ก็หากันไปนะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาหาไป ก็หาไม่เจอจนนักศึกษาแกก็ยอมแพ้ไป แต่ว่าแกไม่ยอมครับ แกนั่ง debug อยู่ หก เดือนนะแกก็เจอว่าปัญหามาจากแค่ชื่อตัวแปรเท่านั้นเอง ในสมัยนั้นเนี่ยการเขียนโปรแกรมก็จะค่อนข้าง low level หน่อยนะครับ ก็เขียนโปรแกรมที่จะต้องบริหารจัดการเรื่องบล็อก ซึ่งบล็อกเนี่ยมันมีทั้ง สอง แบบนะครับ อย่างแรกคือว่าบล็อกที่เป็น logical block ในไฟล์นะครับ แล้วก็อันที่สองคือเป็น physical block ที่อยู่ใน disk แต่ว่าแกดันไปตั้งชื่อตัวแปรว่า block แล้วมันถูกใช้สองที่นะครับ คือมันมีชื่อตัวแปรเดียวกันสองครั้ง พอที่ว่าถูกใช้ไปสลับกันไปสลับกันมา มันก็ทำให้ตัวแทนที่จะใช้ในบล็อกที่มันเป็นไฟล์เนี่ย เป็น logical block อยู่ในไฟล์ มันไปถูกเรียกใช้เป็น logical block physical block ใน disk ก็ทำให้ข้อมูลหายไป เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คือชื่อตัวแปรมันดันไปซ้ำซ้อนกัน แล้วก็ทำให้เกิดความสับสน ซึ่งพอมาดูแล้วมันก็เหมือนจะง่ายนะ แต่เขาบอกว่าตอนที่หาบั๊กตอนนั้นมันหายากมากๆนะ เพราะว่าไม่มีใครสงสัยว่ามันมาจากชื่อตัวแปรนั่นเอง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเคยมีใครเจอปัญหาแปลกๆจากชื่อตัวแปรไหมนะครับ แต่ว่าก็คิดว่ามันน่าจะมีอยู่บ้างเนาะเพราะฉะนั้นคือเรามาดูกันว่า มันจะมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องเลือกให้ดีนะครับ เวลาที่เราจะสร้างชื่อตัวแปร เขาบอกว่าอย่างแรกนะครับ ให้เรานึกถึงภาพขึ้นมาเลยมองภาพว่าถ้าเราตั้งชื่อตัวแปรนี้ คนที่อ่านโค้ดของเราแล้วเขาจะเห็นภาพเดียวกับเราไหม เพราะฉะนั้นคือชื่อมันต้องสื่อให้เห็นข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวแปรนั้น มันจะแสดงถึง entity อะไรบางอย่าง มันจะแสดงถึงข้อมูลอะไรนะครับ ใส่ใส่ชื่อมาให้มันเหมาะสมให้มากที่สุด เราอาจจะถามตัวเองนะครับว่าถ้ามีคนมาอ่านชื่อตัวแปรนี้โดยที่ไม่ดูเลยนะว่ามันถูก declare ยังไง ไม่ดูเลยว่ามันมี document อะไรบ้าง แล้วก็ไม่ดูด้วยว่ามีโค้ดเอามันไปใช้ยังไง เขาจะเดาถูกไหมว่าตัวแปรนี้เป็นตัวแปรเกี่ยวกับอะไรนะครับ ลองดู เพราะฉะนั้นคือ ชื่อเนี่ยมันก็เป็นเหมือน abstraction อย่างหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้ซ่อนความซับซ้อนเอาไว้ได้เนาะมันก็อธิบายข้อมูลที่ทำให้คนไม่ต้องไปอ่านโค้ดเพื่อที่จะเข้าใจเหมือนกันนะคล้ายๆกับการเขียน document ที่คุยไปในครั้งที่แล้วนะครับ ในใน chapter ที่แล้วของหนังสือนี้ จากนั้นนะครับหนังสือบอกว่ามีวิธีการในการเลือกชื่อเนี่ยมันมีอยู่ สอง หลักการ หมายว่าใช้ สอง หลักการคู่กัน หลักการที่ หนึ่ง คือเลือกให้ ชัดเจนนะครับ ใช้คำว่า precision นะครับ อย่างที่ สอง คือเลือกให้มันแล้วใช้งานอย่างสม่ำเสมอหรือว่า consistency เริ่มจาก precision ก่อนนะครับ คือชื่อตัวแปรมันจะต้องไม่ กลางๆมากหรือว่ามันไม่ชัดเจน มันไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเนาะ ตอนเราเริ่มเขียนโปรแกรมใหม่ๆ เราก็อาจจะตั้งชื่อตัวแปรง่ายๆนะครับ x y wow อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าพอไปนานๆ เราต้องเริ่มใส่ใจกับมันมากขึ้น หนังสือบอกว่ามันคุ้มค่านะครับที่เราจะเอาเวลาเนี่ยไปใช้ในการตั้งชื่อตัวแปรให้ดี เพราะฉะนั้นคือถ้าเราคิดว่าเราเขียนแล้วมันยังไม่ได้แสดงถึงสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยเราควรจะใช้เวลากับมัน นะฮะเขามีตัวอย่างนะครับที่อาจารย์อาจารย์จอเนี่ยแกก็ให้เด็กทำงานมา คือมันก็มีบางนักศึกษาบางคนที่เขียนโปรแกรมมาอ่าเป็น จี ยู ไอ โปรแกรมอันนึง แล้วก็มี มี variable name ชื่อ x กับ y เงี้ยคือ x กับ y มันก็ไม่ได้ชัดเจนว่า x คืออะไร y คืออะไร นะครับ ในใน context เนี้ยคือ x เป็น ตำแหน่งของ character นะครับในไฟล์ โอ้โหยิ่งยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยใช่ไหมเพราะนั้นคือควรจะตั้งชื่ออย่างอื่นเป็น character index line index อะไรก็ว่าไปนะฮะ อีกตัวอย่างหนึงคือพวกตัวแปรที่มันเป็น boolean นะครับ ถ้าเราสมมติเรามีตัวแปรที่เป็น boolean แล้วเราตั้งชื่อว่า status อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยชัดเจนว่า status แล้วยังไง status ถ้าเป็น true นี่คือถูกไหม หรือว่าถ้าเป็น false คือยังไงนะแต่ที่จะใช้ status เราก็ใช้คำอื่น เช่น visible อ่าถ้า visible เท่ากับ true เราก็จะรู้เลยว่าอย่างเงี้ยมันคือทำให้มองเห็นได้ แต่ถ้า visible เป็น false ก็คือจะรู้ทันทีว่า มันจะแปลว่ามันมองไม่เห็นนะหมายว่า ยู ไอ หรือว่า element อันนั้นมันจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นกฎการตั้งชื่อตัวแปรที่เป็น boolean เนี่ยคือควรจะตั้งที่มันเป็นคำที่แสดงถึง true หรือ false เสมอ ก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราเราก็จะใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อจะช่วยทำให้ชื่อมันชัดเจนมากขึ้น ยกเว้นนะครับ มีข้อยกเว้นอยู่นิดหน่อย เช่น ถ้า scope ของการใช้ตัวแปรนั้นมันสั้นมากๆนะฮะ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนแล้วใช้กันจนเป็น convention แล้วก็คือ i j ที่อยู่ใน loop นะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็น for for i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่า num หรือ i น้อยกว่าเขา i บวกบวกเงี้ย แล้วใช้อยู่ประมาณ สี่ห้า บรรทัด ก็อันนี้โอเค ถือว่าใช้ได้นะ เพราะเราเห็นแล้วเราก็อ่านทันทีก็เข้าใจ กึ่งๆจะเป็น convention ที่ทุกคนเข้าใจกันแล้วด้วย มันก็เลยง่ายนะครับตรงนี้ อันที่สองครับคือเรื่องการใช้ชื่ออย่างสม่ำเสมอ การใช้ชื่ออย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันก็ช่วยลดความจำของคนที่อ่านโค้ดเรานะ ว่าถ้าเขาเคยเห็นชื่อนี้ก็จะรู้ว่าโอเค มันเป็นชื่อที่ใช้สำหรับแสดงถึงสิ่งนี้ เวลาเราไปเขียนอีก method หนึ่งเราก็อาจจะใช้ชื่อที่มันเหมือนกันเนาะ แต่มันมีการใช้งานอยู่แค่ใน scope ของตัว method ของมันนะครับ ก็คือว่าเราใช้ชื่อที่เป็น common name ที่มันเหมาะสมกับการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะสำหรับงานนั้นๆ แล้วอย่าเอาชื่อนี้ไปใช้กับจุดประสงค์อื่นนะก็จะทำให้มันไม่สับสน แล้วก็อันที่สามคือเราต้องให้แน่ใจว่าชื่อที่เราตั้งเนี่ยมัน precise เนาะตามหลักข้อที่หนึ่ง ชัดเจนเพียงพอสิ่งที่มันแสดงถึงอยู่ ถ้าเราเชื่อตามหลักอันนี้นะครับ แล้วเราใช้อย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้มันเขียนง่ายขึ้น สุดท้ายนะครับเป็นทิปที่ฝากมาจากหนังสือคือว่าบางทีการตั้งชื่อนะครับ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับสไตล์ คือบางภาษาเนี่ยเขามี culture ของเขา ตัวอย่างเช่นภาษา Go จะเชื่อว่าต้องตั้งชื่อตัวแปรให้สั้น ยิ่งสั้นยิ่งดี เป็นแค่ character เดียวก็ยิ่งดี ถ้าอย่างนี้คนเขียนท่านก็บอกว่าก็แล้วแต่ style guide นะครับ คือ community เชื่อกันว่าอย่างไร ถ้าคนอ่านอ่านแล้วเข้าใจง่ายก็โอเคหมด สิ่งสำคัญมันคืออยู่ที่คนอ่านนะครับ ไม่ใช่อยู่ที่คนเขียน ก็คือถ้าอ่านแล้วคิดว่าโค้ดสั้นแบบนี้ ชื่อตัวแปรแบบนี้อ่านแล้วเข้าใจได้ ก็ยังโอเคนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่ามันสั้นเกินไปอ่านไม่รู้เรื่องแล้ว ก็สามารถกลับมาใช้ชื่อให้ยาวขึ้นได้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันใน episode นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner ครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ